สามพันน่ะ
สามสามสามตามคือหมอไหนน่ะช่อง
ชวนก็มอให้สามพันมุกันละน
แต่ ก็สมาตังกับเหมยน่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องพ้องฝ่ายเบิร์สุขุสุคนยินดีเข้าสู่ซองคำบรรณาพี่น้องเนาะตอนนี้กะประมาณหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยและกะตอนนี้กะสีพาเลาะแถวบ้านพี่น้องไนยามหนาวพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดเนาะแถวบ้านนอกของนาพี่น้องและกะชนเผ่าลาวเทิงและกะมื้อนี้กะสีมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับการเบิงทีวีในคงเขต ชนเผ่าลาวเทิงหรือว่าคนบ้านนอกพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดในการเบิงทีวีพี่น้องเอ้าไปเบิงกันเลยพี่น้อง
พันในช่องทาง
ก็อันนี้ไงก็เราม้วนเลยไหม
บรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องเนาะ
สามพันเว้ย
มีการโต้เถียง
เรื่องยังมอให้ช่องทางสามพันแต่สามพันได้
มาเบิ่งกันภาษาลาวเทิงพี่น้อง
อันโอนเนี่ยตะกอละสามพันเนี่ยละสามพันตุ้มเบิร์นนังเจอกี่
Lah adalah saya telurnya
เนจีนังเจอเนเนไต
เลยtelurnya nam la.
ลวงก็มอให้สามพันลวงในมอเนี่ยละสามพันกี่สามพันเยอะสามพันน่ะ
สามพันกูไปไปสองพัน
พันห้าพันก็มอได้อันโอนเนี่ยลวงไม่เบิร์ดช่องช่างห้าพันลวงไม่กันกี่
ตัวอันนี้กำไงสองพันนอนคือน่ะ
มีการโต้เถียงกันพี่น้อง
ไปดูไรเนื้อมาลากี่
นี่มันไม่ได้ก็เสีย
การโต้เถียงหรือว่าการซ้อกันก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะเพราะว่าภายใดภายหนึ่งก็บ่อยากยอมแพ้เนาะ จนอยากสิตีกันเนาะเพราะว่า มีหลายๆคนก็ห้ามไว้พี่น้องเนาะเพราะว่าซ้อกันก็บ่ดีเนาะ เพราะว่าซ้อกันไปซ้อกันมาก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละ ในตอนนี้ก็มีการ เถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาจนผิดกันพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
ตบหนึ่งสองพันกูเบิร์นกูมอไหนคืออ้าว นะ กูมากระเทอะหนึ่งไปสามพันมันบอกกูตังนั่นน่ะ
บรรยากาศตอนกลางคืนก็ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องต้องไป
ไปกระเด็ดลอยในโชคพิจารณากระเด็ด
เพราะว่ายามนี้ก็เป็นยามหนาวเนาะ
โชคอ่าดอกเบี้ยสอง
ทุกคนก็มาร่วม ฟิงไฟพี่น้องเนาะ
ขนาดเป็นว่าชมว่าไตเหมือนมันเอ็ด
คือเดินสมัครคนมาตั้งงานมันนั่นน่ะ
เห็นบ่
ไม่เฉลยตั้งตั้งตั้งไม่เฉลย
ที่น่ะกูมอนมาชอบ
เอาพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาขึ้นถ่ายให้พี่น้อง ได้ชมนำกันว่าในการเบิ่งทีวีใน คงเขตบ้านนอกหรือว่าชนเผ่าลาวเทิงก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเพราะว่า หลายๆคนก็มาร่วมในการเบิงทีวีเนาะ แต่สมัยตะกี้รุ่นปู่รุ่นย่าก็ประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนั้นพี่น้อง ตอนบ้านคำบรรณายังบ่ได้ไฟฟ้าเนาะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าในการเบิงทีวีก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะ เพราะว่าในการเบิงทีวีก็มีการมาร่วมในการเบิงเนาะ